โอมชานติ
Om Shanti.
วันนี้วัน ที่ 23 เดือนสิงหาคมปี
Today is 23rd August 2022,
2022 เราจะ ฟังสาระ
and we shall listen to
ของเมอรีในวันนี้
essence of today's Murli.
ใน สาระบาบาได้
In the essence, Baba says,
พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน
sweet children,
เดี๋ยวนี้ ลูกจะต้อง
you now have to leave those old homes,
ออกจาก บ้านเก่าเหล่านั้นก็คือร่างเก่า
old bodies,
แล้วจงกลับ
and go back with the Father.
ไปกับพ่อ เพราะฉะนั้นจงเอาการ
Therefore,
ติดยึดของ
remove your attachment from those homes,
ลูกออกจากบ้านเหล่านั้น ร่าง
from the old bodies.
เหล่านั้น
Have the faith
ให้มีความ ศรัทธาว่า
each of you is a soul.
ลูกแต่ละคนนั้นคือดวงวิญญาณ
The question from today's Murli,
คำถามของเมอ รีในวันนี้คำพูดอันใด
which words do not emerge from the mouths of soul-conscious children?
ไม่ได้ออกมาจาก ปากของ ลูกๆที่มี สำนึกดวงวิญญาณ คำตอบ
Answer,
ฉันจะสามารถมีความสงบในจิตใจได้อย่างไร
how can I have peace of mind?
คำพูดเหล่านี้ไม่สามารถออกมาจากปาก
These words cannot emerge from the mouths of soul-conscious children.
ของลูกที่มี สำนึกดวงญาณได้ ผู้ที่มีสำนึกดวง
Only those who are body conscious
ร่างกาย เท่านั้นจะใช้คำพูดเหล่านี้
use these words because
เพราะพวกเขา ไม่มีความรู้ของดวงวิญญาณ
they don't have knowledge of souls.
ลูกรู้ว่า
You know that the original religion of souls is peace.
ศาสนาดั้งเดิมของดวง วิญญาณก็คือความสงบ มันไม่ใช่
It is not a question of peace of mind.
เรื่องของความสงบของจิตใจ เมื่อ ดวงญาณ
When a soul is stabilized in its original religion,
นั้นมั่นคงอยู่ ในศาสนาดั้งเดิมของเขา
the mind will become peaceful.
จิตใจ นั้นก็จะกลับมาเต็มไปด้วยความสงบได้
Those who say
ผู้ที่พูดว่าดวง
that the soul is the Supreme Soul
ญาณนั้นคือดวงญาณสูงสุดไม่สามารถที่จะเข้าใจสิ่ง
aren't able to understand these things.
เหล่านี้ได้ ดังนั้น บาบาบอกว่า
So Baba says,
ไม่จำเป็นต้อง
we do not need peace of mind.
การความสงบของจิตใจ
The moment we
เพียงแต่เรา
stabilize ourselves in soul conscious stage,
มั่นคงอยู่ในสภาพของ สำนึกดวงญาณเราก็จะสามารถมีประสบการณ์
we are able to experience the eternal
กับ
original qualities of the soul,
คุณสมบัติ ดั้งเดิมของดวงญาณได้
which is peace. The essence for dharna from today's Murli is,
สาระของคุณธรรม ในวัน นี้ จุดแรก
first point,
ให้ทำธุรกิจ
do business with the jewels of knowledge.
ด้วยอัญมณีแห่งความรู้ จงเป็นรูป และประสาน
Become Roop and Basant.
ศึกษาและสอน คนอื่นๆจุดที่สอง
Study and teach others. Second point,
ลูกลูกจะ ต้อง กลับบ้านไป
you have to return home with the Father.
กับพ่อ เพราะฉะนั้น
Therefore,
จงกลับมา บริสุทธิ์
become pure.
จง
Become bodiless.
ปราศจากร่าง อยู่ในการจดจำของพ่อแล้วรับชัยชนะเหนือวิทยาศาสตร์ด้วยพลังแห่งความเงียบ
Stay in remembrance of the Father and gain victory over science with the power of silence.
พรของบัพดา สำหรับเราลูกๆใน
BapDada's blessing for us children today is,
วันนี้ก็คือขอให้ ลูกนั้น
may you be constantly strong
อยู่อย่างแข็งแรงและไม่รู้เหนื่อยตลอดเวลาแล้วโบยบินอย่างต่อเนื่องแล้ว
and tireless and continue to fly
ทำให้คนอื่นโบยบินด้วยปีกของความ
and make others fly with the wings of zeal and enthusiasm.
จริงจังและกระตือรือร้น 3 ขอให้ลูกนั้น
And may you be constantly strong and tireless
อยู่ อย่างแข็ง แรงและไม่รู้เหนื่อยตลอดเวลาแล้ว
and continue to fly and make others fly
โบยบินอย่าง ต่อเนื่อง และทำให้คนอื่น
with the wings of zeal and enthusiasm.
โบยบินไปด้วย ปีกของความจริงจังและกระตือรือร้น ลูกดวงญาณนั้นเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ห
You souls are instruments
ลายๆดวงญาณโดย
to make many souls fly.
โบยบินได้ เพราะฉะนั้นให้ปีก
Therefore, let your wings of zeal and enthusiasm be strong.
ของความจริงจังและกระตือรือร้นนั้นอยู่อย่างแข็งแรง ให้คงสำนึก
Constantly maintain the awareness.
รู้ตลอดเวลาว่าเรา
We Brahmins are responsible for world benefit.
บรามินรับผิดชอบต่อ การให้ประโยชน์โลก ความขี้เกียจและความประมาทนั้นต่อ
Laziness and carelessness
มาก็จะหมดไปโดยอัตโนมัติ
will then automatically finish.
ลูกจะ ไม่เคยเหนื่อย
You will never get tired.
ผู้ที่มีความ จริงจังและกระตือรือร้นนั้น
Those who have zeal and enthusiasm are tireless.
จะอยู่อย่างไม่รู้เหนื่อย
They constantly increase
พวกเขานั้นจะเพิ่มความจริงจัง และกระตือรือร้น
the zeal and enthusiasm in others
ในคน อื่นตลอด
with their faces and their activity.
เวลา ด้วยใบหน้าของเขาและการกระทำของเขาคติ
Today's slogan is,
พจน์ในวันนี้ เมื่อลูกได้
when you are colored with the color of the Father's company,
รับการแต้มสีด้วยสีของการเป็นเพื่อนของพ่อ
all bad qualities will easily be transformed.
คุณสมบัติที่เลวร้ายทั้งหมดก็จะ ถูกเปลี่ยนแปลงได้โดย อย่างง่ายดาย
I repeat, when you are colored with the color of the Father's company,
ซ้ำ เมื่อลูกนั้น ได้รับการแต้มสีด้วยสีของการเป็นเพื่อน ของพ่อ
all bad qualities will easily be transformed.
คุณสมบัติที่ เลวร้ายทั้งหลายก็จะถูก
Acha,
เปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายดายอัจฉโอมชานติ
Om Shanti.